กราบสวัสดีเพื่อนๆวันนี้ก็มาอยู่กับจอห์นอีกเช่นเคยนะ กับเกมสาวถ้ำนะเพื่อนๆนะ ก็ เล่นบ่อยนะเพื่อนนะเกมนี้นะสาวถ้ำนะ ก็จ่ายดีนะค่อนข้างดีนะเพื่อนนะ วันนี้พกทุนมาไม่เยอะมากนะ515นะเพื่อนนะ มาเริ่มที่5 บาทก่อนแล้วกัน10หมุน ลองเกมนะเพื่อนๆนะ ค่อยๆปรับนะ อย่าใจร้อนนะ ใจร้อนทีไร หมดทุกทีไอ้ยะ มัวแต่พูด เล่นซะแล้ว เต็มกระดานนะเพื่อนๆนะเมื่อกี้นะ ตามเห็นนะ สุดจัดประหลัดบอก โอ้โห มาดีเพื่อนๆวันนี้ จัดไป ไม้2 5 บาทเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ โอ้โหมาดีเพื่อนๆวันนี้ ปาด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  คักอีหลี ไปเลยเพื่อน เรียบร้อยเป็นไง 2,600 เข้าตัวไหนไม่รู้ดูไม่ทันเพื่อน คิวแถวหนึ่งจ้าเต็มคาราเบลเลย มาอีกไหม เขียวหน้าเขียวแถวหนึ่ง ลงมาสิเพื่อน ไม่ลง มีลุ้นอีก ลุ้นอีก เรียบร้อย ยาว หมดแล้วมั้ง ไม่หมดเอาอีกเพื่อน จัดไป โอ้โห สุดจัดอะ ไม้นี้คือสุดๆแล้วอะ โอ้โห 5,000 กว่าแล้วนะเพื่อนนะ ไป ไหลยาวเค อย่าบอกนะว่าเรียบร้อย เต็มคาราเบลเลยดอกนี้5ชมพูเพื่อน 2,700 เอาค้างซะงั้น โอ้โห ทีเดียวรู้เรื่องกระเบื้องแตก 2,700 นะเพื่อนนะทีเดียวนะ ปาดปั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 ด สุดจัดประหลัดบอก มา ขอซื้อลองซื้อฟีเจอร์บ้างนะเพื่อนนะ ทุนเรามีเยอะแล้วขอปรับเปลี่ยนหน่อยแล้วกันนะ Are you ready? ไป จัดมา ข้างนอกเข้าดีนะเพื่อนนะข้างใน ไม่ชัวร์นะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ ว่าวไปหลายรอบแล้วเนี่ย สงสัยไม่รอดนะ โอ้โหหลอกกันชัดๆนึกว่าจะดีทั้งสองวันนี้ โอ้ เค จ่าย72 บาท มาอีกหน่อยเพื่อน เอาจริงดิ72 บาทเนี่ยนะ โอ้โห186ซื้อมา 1,500 นะ ให้ตายเถอะ โอ้โห มาอีกรอบนะ จะดึงเกินไปหรือเปล่า นะ อีกสักที10 หมุน ตัวต่อไม่มีเลย เคมาโอ้โห หมดแล้วมั้งนั่นไงเรียบร้อย โอ้สุดจัดอะจ่ายลำบาก 206แตกในมาไหมลงมา แหมนึกว่าจะแน่ มา จัดมา จัดอะไรมาเนี่ย โอ้ยหนักหนักหนักรอบนี้หนัก หนักจริง โอ้โห หลักร้อยนะเพื่อนนะ390 บาท จ่ายไป 1,500 เละตุ้มปะ ขออยู่ข้างนอกแล้วกันนะเพื่อนนะ ไป30หมุน จัดไปยาว 9 ดอกเพื่อนเบ็ด30นะ มา เอาดิ มาดิก็มาดิครับ เอแถวหนึ่ง ลงมาซะดีๆเรียบร้อยเต็มคาราเบล 2,800 ยะ อุ้ยไปยาว คูณ11นะเพื่อนนะ อุ้ยจะได้เจแถว2ไม่ลงนะ ลงนี่ไปกันใหญ่เลยนะเพื่อนนะ โอเคนะน่าจะเป็นที่พอใจแล้วนะเพื่อนวันนี้นะ สุดจัดอะ หน้าแดงเพื่อนเรียบร้อยอีกแล้ว 1,800 บวก 1,800 หมุนยาว อยู่ไหมนี่ ดูไม่ทัน เอเข้า โอ้ย ต้องลุ้นเลยเพื่อนวันนี้ ข้างนอกนะ ดูมันไหลดิ 4,400 ไอ้ยะ มาอีก เจแถวหนึ่งลงมาเรียบร้อย ยาวไปเพื่อนโอ้ย 20,000 กว่า โอ้โห โอเคเพื่อนๆ น่าจะพอแล้วล่ะวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะโอ้โหบวกเป็นหมื่นเลยไม้เดียว สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์นะเพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครอยากให้ทดลองเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะเพื่อน